สวัสดีครับทุกคน คลิปที่เราคอยมาถึงแล้วนะครับ ก็คือคลิปในการ test รถศึก สาม ชิ้นสำหรับ Elementalist ที่เป็นตัวของผมเอง นะครับว่า แรงขึ้นมากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะครับ ก็จริงๆเคยมี test รถศึก สาม ชิ้น แต่กดแต่เป็นตัวคุณล็อกกี้ไปแล้วนะครับ ทีนี้ลองเป็นตัวผมดูบ้าง นะครับ ซึ่งตัวผมตอนนี้จะมีหมวกเขียวแล้วนะครับ หมายความว่าการเปลี่ยนรถศึกเนี่ยผมจะเปลี่ยนเสื้อกับกางเกงตรงนี้นะครับ ซึ่งมันจะทำให้เซตอาชีพทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะสองกับห้าชิ้นหายไปหมดเลยนะครับ ก็จะมาดูว่า มัน มันเบาขึ้นหรือมันแบกหรือมันแรงขึ้นนะครับผมเนาะนะครับ จริงๆแล้วเราต้องเปลี่ยนสามชิ้นแล้วก็เหลือเซตอาชีพไว้สองแหละ แต่ด้วยความที่ผมทำไปแบบนี้แล้วนะครับ ก็ ยังไงผมจะต้องไปทำหมากรุกเขียวสองชิ้นแล้วก็แดงสามชิ้นแน่นอนนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะมา test damage ให้ดูก่อนนะครับว่า มัน มันมันเป็นยังไงเนาะก่อนและหลังนะครับ ซึ่งโดยที่ผมจะ test แบบว่าอ่ะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเลือกแปลนก่อนแล้วกันเนาะทีนี้ผมมีแปลนครบแล้วแหละนะครับ ก็คือมีกางเกงพร้อม craft แล้วนะครับ เหลือเสื้อที่เป็นส่วนล่าง ซึ่งผมจะเลือกเลย นะครับ เสื้อส่วนล่างก็คือสีแดงก็คืออันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกใช้หนึ่งกล่อง นะครับ อ่ะโอเค ทีนี้มันคืออันนี้ใช่ไหมโอเคนะครับ ผมจะเลือกเสื้อส่วนล่างนะครับ ถูกต้องไหม นะครับ โอเค ถูกต้องนะครับ ผมจะทำการเลือกเสื้อถั่วส่วนล่างนะครับ ก็คืออันนี้ breastplate lower อันนี้ โอเค ซึ่ง craft ไว้เลยดีกว่า เดี๋ยวเป็นเรื่องเลย กดผิดอ่ะ R เลยนะครับ อ่ะ อย่างนี้ นะครับ ผม craft เสื้อและกางเกงไว้รอเลยสำหรับแปน ว่ายังไงก็ต้องไปอยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับ เรามีจำนวนหมากที่เพียงพอแล้วในการ craft ก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า อันนะครับ แปนใหญ่ก็คือพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวไป test damage กันก่อนนะครับ <coughs> โดยค่าที่ผมจะ test เนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะครับ ผมจะไม่เปลี่ยนอะไรเลยเนาะนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เวลา test ออกมาแล้วเนี่ยก็ออกมาพอๆกันทุกรอบนะครับ เพราะว่าด้วยการที่ว่าเราตีสองนาทีด้วยนะครับ เพราะงั้นมันก็จะเฉลี่ยอยู่แล้วนะครับ อ่า ทีนี้เดี๋ยวผมเนี่ย อันนี้ก็คือตั้งแบบปกติไม่ได้ไปอะไรมันเลยนะครับ คีย์อะไรไม่เพิ่ม นะครับ แล้วก็มีมีหมานะนะครับ มีสัตว์เลี้ยงสองตัว ก็คือแมวกับอันนี้เลยนะครับ test ด้วยอันนี้เลยนะครับ ถึงแม้ว่าอันนี้มันจะมีจะมีแบบว่าโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ เมื่อ master คือเจ้าของเนี่ยโจมตีจะเพิ่ม damage อีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ก็ ด้วยว่าผมจะ test อะไรยังไงนะครับ มันก็จะออกมาพอๆกันหมดเนาะ ด้วยการ test สองนาที เพราะงั้นผมจะไม่เปลี่ยนมันแล้วกันนะ ผมจะไม่เปลี่ยนมันออก นะครับนะ นะครับ โดยที่เราจะ test ทั้งหมดเอ่อสองนาทีดีไหม เพราะว่าถ้าเกิดไป test รถศึกเนี่ยนะครับ ผมจะ test buff ได้สองรอบ นะครับ ซึ่ง จริงๆจริงๆ test สองนาทีอาจจะไม่ไม่ไม่ ไม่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 เป๊ะก็ได้ไหม นะครับ ลอง test สักสามไปเลยไหมครับ สามนาทีเหรอ คือ ผมอยาก test ตอนที่จบรถศึกเนี่ย นะครับ เอางี้เดี๋ยวผม test สองนาทีแหละถูกแล้วนะครับ แล้วก็ลองดูว่าตอนที่รถศึกหมดสองครั้ง ผมจะ buff รถศึกสองครั้งแน่ๆนะครับ ว่ามันเป็นยังไงเนาะแล้วก็ damage ไหลต่อจากนั้นเป็นยังไงนะครับ จะได้จะได้พอเปรียบเทียบกันได้ นะครับ ตีไปสักสองนาที นะครับ แล้วก็ status ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็คือ เอ็ม พี เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ cri damage หนึ่งร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็คืออัตราคีก็คือทิ้งไว้อย่างนี้เลย ไม่มี buff อะไรทั้งนั้น นะครับ เพราะว่า ไม่รู้ทำไมไอ้ buff ไอ้ buff ไอ้ buff หายไปไหนนะครับแต่ช่างมันเถอะเอาเป็นว่าเอากัดคีเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผม buff จากถุงมือ นะครับ เอานะครับ ก็เดี๋ยวลองดูนะครับว่าเป็นไงนะครับ อ่ะเดี๋ยวก่อนผมต้องกินอาหารธาตุไฟด้วยเพื่อความเสถียรนะ ตอนนี้สองนาทีผมไม่น่าจะ rotate ท่าจากเดิมมากนะ แต่ก็ช่วยดูด้วยนะครับ พยายามจะให้เป๊ะที่สุดนะครับเพราะว่าจริงการ rotate ของผมเนี่ยซ้อมบ่อยค่อนข้างจะเป๊ะอยู่แล้ว ทีนี้ก็ไล่ไปไม่กด Q นะครับ เพราะว่ากดไปก็ไม่มี skill อะไรตีนะครับ เราจะแรงอย่างที่เรากด Q แล้ว นะครับ กดแล้วมี skill ก็โอเค มาสัก skill หนึ่ง ก็ติ อันนี้คือดีที่สุดในการใช้ ของ Element แล้วนะครับ อันนี้กด buff สัตว์เลี้ยงไปก็ไม่มีความหมายอะไรถูกไหมก็ต้องดองอยู่แล้ว นี่เหลืออีกห้าวิผมต้องเก็บ skill ไว้สักหนึ่ง skill ในการรีเนาะ นี่ก็ใช้ไปก่อน ulti ผมยังไม่รีบกดเพราะว่าเดี๋ยวรอเสร็จแก้ว เสร็จแก้วเสร็จแล้วค่อยติแค่ประมาณนี้ ใช้แมวคุ้มไหมก็ ไม่แน่ใจว่าคุ้มไหมนะครับ ปกติแมวจังหวะนั้นก็อาจจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ แต่ก็ดีกว่ารออะไรเลยกดไป คุณแมวนิดนึง จริงๆคีย์เนี่ยออกมาเนี่ยมันก็น่าจะแถวๆแบบ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับ โอเคออกมา เก้าร้อยห้าสิบ เอ็ม ก็จะตรงกับที่ผมเคย test ก่อนหน้าในตัวของบ่อยๆอยู่แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราเอาไปเป็นข้อมูลนะครับ ตามนี้เลย <coughs> นะ นะครับ skill ที่แรงที่สุดก็ยังคงเป็น Ionic Barrier นะครับ เนาะซึ่ง ก็โอเคนะ ค่อนข้างที่จะโหดนะครับ ในส่วนกางเกงเนี่ยนะครับ อันนี้ก็คือบวก damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาแล้วนะครับ แต่ผมจะถอดกางเกงตัวนี้ออก เพราะงั้นไอ้ damage ตรงนี้จะต้องหายออกไป นะครับ ราวๆแบบ สามสิบสี่สิบ เอ็ม จากตรงนี้นะครับ โอเค ก็ถึงเวลาแล้ว เพื่อไม่ให้คลิปมันนานเกินนะครับ ผมไป craft รถศึกเลย ตื่นเต้นนะเนี่ย กลัว craft ผิดมาก ดูกลัว craft ผิดไม่เท่ากับกลัว craft ไปแล้วกากลงมา แต่จริงๆมันมีเงื่อนไขในการเล่นเซตนี้อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้อง craft เสื้อก่อนถูกต้องเนาะ นะครับ ไม่น่าพลาดอะไร ครับเสื้อกับกางเกงไหม ชึบ เดี๋ยวเพิ่งใส่เดี๋ยวเพิ่งใส่เดี๋ยวเพิ่งใส่ กางเกงถูกไหม ครับแต่ละที แล้วผมก็ไปครับต่อ อืม มีการใช้ตังค์รู้มานิดเล็กน้อยนะ จริงๆวันนี้ยังไม่ได้ลงเลยเสียดายทองลบนิดนึงนะเนี่ย ทีนี้ผมมีอุปกรณ์รถศึกแล้ว นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมต้องไปคราฟหินแดงด้วย เพื่อทำการโอนย้าย นะครับ โอนย้ายตีบวก นะครับสองก้อน ต้องบอกก่อนว่าไอ้ชุดนี้มันชุดห้าห้าเนาะอาจจะแบบผล test อาจจะเดี๋ยวผมไปคำนวณ diff ให้อีกนิดหนึ่งนั่นเนาะ นะครับ เป็นยังไง ใช่ โอเค อันนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรผิดพลาด นะครับถูกต้องแล้ว เสื้อเก่ายังอยู่ ไม่งั้นเดี๋ยวตีบวกลบ แล้วก็ส่วนของตัวกางเกง เกงเก่าไหม โอเค ใส่เลย นะครับก็พลังเพิ่มขึ้นเนาะ นะครับอ่ามาดูกันเซตอาชีพไม่ทำงานแล้วนั่นเองนะครับ นะครับตามที่คิดไว้ นะครับว่าไอเซต เอาหมากรุกมาผสมเซตสองไม่ได้นะครับตอนนี้ก็มีอย่างนี้แล้วแล้วก็ขออนุญาตปรับออฟนิดนึง ไอ้อย่างนี้ผมชอบเลย ก็มีเยอะเนาะเราก็จะไปเล็งทำไมกัน <laughs> มีทั้งเยอะทั้งแยะ โอเค ก็เรียบร้อยไป test เลยดีกว่านะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ตอนนี้ คลิปผมอยู่ที่ แปดสิบแปดจุดเก้า นะครับซึ่งจริงๆแล้วอยากจะมีการปรับวงจรนิดนึงด้วยเหมือนกันเพราะว่าขีดเยอะเกินไป นะครับวงจรที่เป็นออฟข้างล่างนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมขอไป test อย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับ <coughs> ชี้เยอะอยู่แล้วนะครับสำหรับใส่กับเซตนี้ <coughs> แล้วก็ ตัวของ ตัว buff เนี่ยนะครับก็ทำงานเมื่อกด skill นะครับอันนี้เปิด trigger skill เจาะเกาะใช้ skill แล้วเจาะเกาะเลยแล้วก็อันนี้เปิดเมื่อสัตว์เลี้ยง นะครับแล้วก็อันนี้เปิดเมื่อผมกด Q นะครับเพราะงั้นเงื่อนไขในการเล่นก็คือ ผมจะ test หลายๆเงื่อนไขนะครับ <coughs> ซึ่งเดี๋ยวผมจะ test ด้วยการเล่นรอแมวก่อนแล้วกันเนาะ นะครับเพราะว่า buff รอแมวเราก็อัดเลย ก็น้ำหนึ่งนะครับต่างนิดนึง อันนี้คือ buff ทำงานแล้ว buff รู้สึกทำงานแล้วดูด้านซ้ายมือ รวมๆก็ถือว่าได้ทุก skill ไปแล้วนะ เป็นตามที่คิดไว้ ถ้าผมกด buff ตอนนี้เลยก็จะไม่มี skill เลย เพราะงั้นกดไม่ได้เลยยกเว้น Q แต่สัตว์เลี้ยงยังไม่ต้องกด นี่เปิด buff แล้วแต่ผมเปิดช้าไปปะไม่เป็นไรเดี๋ยว test ได้อีกรอบ แต่คือผมชอบตอนที่มี ulti อยู่แล้วนะครับเวลาเปิด เวลาเปิด buff อะ แต่ไม่มี Q ต้องเป็นการเล่นแบบที่เป๊ะมาก เมื่อกี้ buff ขึ้นมาสองอัน ที่ถือว่าผมกด Q ดีไหม แต่ผมก็ตัดสินใจกดไป ซึ่งจริงก็อาจจะดองได้นะ เพราะว่าไงเราก็รอเล่นรอ burst damage อยู่ จะได้กด Q ไปก็ไม่มีอะไร ไปก็ทำ โอเค ก็ออกมาเรียกว่า damage เท่าเดิมเลยแล้วกันเนาะ <laughs> เท่าเดิมก่อนเปลี่ยนนะครับ นำขอลองอีกทีหนึ่ง อันนี้คือผมรอแมวนาน มี buff ไป งั้นก็ต้องรอแมวอะ แต่ถ้าไม่รอล่ะ ถ้าไม่รออย่างนี้เลยนะ อย่างนี้ น่าจะเบากว่าเดิมด้วยนะ ถ้าไม่รอเลย จริงๆถ้าไม่รอมันก็ buff มันก็มาตั้งนานแล้วแหละแต่ว่าผมกดไม่ได้เพราะว่าสัตว์เลี้ยงมัน cooldown ห้าสิบวิ เพิ่งบัฟ นี่จะเล่นแปลกๆด้วยเบาลงกว่าเดิมอีก นะครับ แต่ผมปล่อยอีกทีนึงนะจะได้เห็นหลายๆแบบนะครับ ผมว่ายังไงก็ต้องรอแมวแหละ <coughs> ถ้าด้วยด้วยรูปแบบการ cooldown skill สัตว์เลี้ยงอย่างนี้แล้วผมใช้ถุงมือนะครับยังไงผมก็ต้องรอแมว ไม่งั้นมันเบาลงแบบเมื่อกี้แหละ เล่นแบบฝืนนะ เอ buff จะมาแล้ว นะครับแต่เราก็ต้องรอ cooldown แมว ได้รอ cooldown หมาเนาะซึ่งมันก็สามารถ buff ได้เลยแหละจริงๆ แต่เราจะเก็บไว้ burst damage ตอนแมวนะครับถ้าตอนนี้กดไปก็ไม่มีอะไรเลย กดไปก็ไม่มีอะไร ไม่มี skill ตอนนี้มีแล้ว <coughs> เล่นพลาดอะไรเปล่าเมื่อกี้ เฮ้ยไม่พลาด <coughs> ในช่วงนี้ผมจะ buff ไม่ได้อยู่ดีเพราะว่าต้องรออีกสิบมาแล้วก็ต้องรออีกสิบดิ ก็ต้องเล่น buff เล็กไปก่อน buff ใหญ่มาก็ไม่มี skill buff ใหญ่ ทีนี้ก็ต้องรอแมว แน่ใจแล้วแหละว่ามันออกมาเท่ากันนะครับ <coughs> นะครับรู้สึกออกมาเท่ากันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดผมเปลี่ยนไปใช้ เขียวก็อาจจะแรงขึ้น นะจริงๆรู้สึกว่าถ้าเปลี่ยนไปเขียวอาจจะแรงขึ้นก็ได้นะครับ แรงขึ้นแหละเปลี่ยนสามแต่ว่าอาจจะไม่ดีกว่า มันก็เลยออกมาพอๆกันอันนี้เดี๋ยวผมสรุปข้อมูลให้ ก็คือไอสิ่งที่ผมหายไปอ่ะมันคือ มันคือเซตอาชีพแหละนะครับ ซึ่งไอที่หายไปเนี่ยมันหายไปทั้งแถบเลยนะครับ ซึ่งการเปลี่ยนรถศึกสามชิ้นอันเนี้ยนะครับ จริงๆก็ยังต้องรอกันรอไอ้รองเท้าเขียวให้มันเรียบร้อยด้วยนะครับ เพราะว่าไอ้ที่หายไปเนี่ยก็คือเซตอาชีพห้าที่ผมหายไปก็คือ crit damage หกนะครับ แล้วก็ damage skill สิบสอง นะครับ แล้วก็ธาตุอีก หกนะครับ ตีว่าประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นั่น สิบห้า ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ไอ้พวกเนี้ยนะครับ ก็คือคูณสองมาก็ cooldown สี่สิบ นะครับ crit damage อีกแปด แล้วก็ crit rate อีกห้า นะครับ แปด แล้วก็ห้า สิบสาม อันนี้อีกสิบสองนะครับ ก็คือหารหก นะครับ ก็ รวมๆคือเยอะ นะครับ หายหายไปค่อนข้างเยอะก็เลยคิดว่า ไอ้รถศึกที่ได้มาเนี่ยที่รวม buff อันเนี้ยไปเนี่ยนะครับ มันก็เป็น ทดแทน buff เดิมที่หายไปนั่นแหละ แต่ที่ผมคิดก็คือสมมติว่าปล่อยรถศึกสามเนี่ยนะครับเรายังเหลือเซตอาชีพสองเนี่ย เรายังพอมี เรียกว่ายังพอมี skill อยู่ <coughs> ยังพอจะมี buff สอง buff สองชิ้นอยู่นั่นเอง นะครับ ซึ่งมันก็ไอ้ buff สองชิ้นตรงนั้นแหละ นะครับ ที่เราดันหายไปด้วย นะครับ ก็ถือว่ายังไม่ได้สมบูรณ์แบบเนาะต้องเปลี่ยนรองเท้าด้วยนะครับ แต่โดยรวมผมก็โอเคนะนะครับ ในการเปลี่ยนรถศึกสามชิ้นอย่างนี้ นะครับ เพราะว่าเวลาตีบอสจริงๆอ่ะบอสมันไม่ได้อยู่ให้เราตีตลอดแบบเมื่อกี้นะครับ เพราะงั้นเราจะได้ตีเป็นชุดๆอยู่แล้วนะครับ และในการตีเป็นชุดๆเนี่ยแล้วเรามี buff รถศึกตลอดเวลา เช่นผมไปตีบอสเซิร์ฟเวอร์วันศุกร์กับวันอาทิตย์อย่างเงี้ย บอสมันให้ตีเป็นชุดอยู่แล้วนะครับ การที่เราได้ตีเป็นชุดเนี่ย นะครับ ก็ถือว่าโอเค นะครับ ถือว่าทำ damage ได้สูงสุดนะครับ เพราะว่าเซตปกติมัน overtime damage นะ ประมาณนี้แล้วกัน เพราะงั้นก็ การเปลี่ยนสามชิ้นโดยที่เอาเซตอาชีพห้าหายไปก็ค่อนข้างที่จะ damage ลดไปเยอะนะครับ แต่ก็ออกมาเท่ากัน เพราะงั้นเดี๋ยวผมเปลี่ยนรองเท้าอีกก็น่าจะเรียบร้อยนะครับ หรือไม่ก็ถ้าเกิดว่าสมมติว่าผมไม่เป็นแดงเนี่ย ผมเป็นเขียวเนี่ย ก็คิดว่าไม่ไม่ต่างกันนะครับ <coughs> ไม่ต่างกันกับไอสิ่งที่เกิดขึ้นอันนี้ ทุกคนคิดว่าไง แต่เดี๋ยวผมก็ต้องไปรื้อไอ้รื้อไอ้รื้อวงจรไอ้คีเนี่ย เพราะว่ารู้สึกว่าคีอันนี้เยอะไป <coughs> นะครับ เดี๋ยวผมไปลดลดลงมาหน่อย นะครับเนาะ เพราะว่ามันล้นล้นไปหน่อย อยากให้มันเหลือสักประมาณ แปดสิบห้าหรือไม่ก็ แปดสิบ นะครับ เพราะว่าถุงมือผมก็ buff ไป แต่ก็ทุกครั้งที่เวลาใช้ skill สัตว์เลี้ยงก็คือรวม buff ใหญ่อยู่แล้วนะครับส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นแล้วก็ นะครับ ก็ไม่ได้เป็นปัญหามากสำหรับในการเพิ่มขีดตรงนี้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ทุกคนคิดว่าไงมันมันมันโหดขึ้นไหมหรือมันยังไง เออถ้าเกิดปวดเปลี่ยนหมวกเขียวอันเนี้ย เป็นหมวกอาชีพเนี่ย ผมก็คิดว่า damage ก็ ออกมาเท่าเดิมนั่นแหละ นะครับ ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคลิป test นี้นะครับแอบงงๆนิดหน่อยแต่ก็ถือว่าน่าจะ น่าจะน่าจะดีแหละคิดว่าดีแหละนะครับสำหรับสำหรับแดงนะ นะครับการเปลี่ยนแดงอย่างนี้ก็ จะว่าไงดีฮะการเปลี่ยนแดงอย่างนี้มันก็เลยไม่รู้ว่า test ออกมามันดีไหมนะครับแต่คิดว่าอันเนี้ยน่าจะพอเห็นภาพแหละนะครับน่าจะพอเห็นภาพแหละว่าคือเราเปลี่ยนแล้วเอาเซตอาชีพห้าชิ้นออกไปเลยนะครับมันเรียกว่าเป็นการเอาแบบผลของเซตอาชีพทั้งหมดหายไปแล้วเราเปลี่ยนมาแค่แดงสามชิ้นเนี่ยผมก็คิดว่ามันแรงขึ้นโดยตัวมันเองอย่างนี้นะครับ อ่ะก็จะประมาณนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับถ้ามีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาในคลิปได้นะครับสำหรับ ทุกคนที่อยากจะรู้อะไรก็ นอกเหนือจากเรื่องนี้ก็ถามมาได้เหมือนกันนะครับคอมเมนต์กันมาได้นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามนะครับ